ย่อก่อนแล้วเราค่อยก้าวก้าวเนี่ยเป็นส้นและเขย่งเลย อันนี้ให้เป็น one อ่ะแล้วค่อยไปสูงตอน two เราจะ two side slightly forward นิดนึง two ดึงสะดือถ้าเราไปหาศอกซ้าย ดึงสะดือเรานี่แหละ ไปหาศอกทางซ้ายนะคะ two three ลงก้าวซ้าย one เขย่งข้อเท้าขึ้นมาเลยแยกหาศอกขวา ดึงสะดือไปหาศอกขวา two three เหมือนเดิมนะคะ one ขึ้นโชว์เลย two three ก้าว one โชว์เลย two three เรียบร้อยแล้วถอยหลังนะคะ ถอย one ดึงสะดือหาข้อศอก and two ดึงสะดือหาข้อศอก three ดึงสะดือหาข้อศอก สุดท้าย four ดึงสะดือหาข้อศอก เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีแบนๆอย่างนี้แล้วนะ ต่อไปเราจะได้แบบวูบวูบคนกรุงเทพจะแบบตาค้าง <laughs> นี่ไฮเทคนิคนะคะ อ่ะทีนี้เข้าคู่เลย มาค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าคู่ หนูเป็นผู้ชายนะ โฟน้องก็ว่างเข้าเลยค่ะ เข้าเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับกัน ขึ้นสี่นะคะ ผู้ชายก้าวขาขวาก่อน ผู้หญิงถอยขาซ้ายนะคะ ไปสี่ครั้งแล้วเสร็จแล้วก็เราก็ถอยอีกสี่ครั้งเดี๋ยวไปพร้อมกันนะคะ four five six ผู้ชายก้าวขวาค่ะ one two three two two three three two three four เก่งมากผู้หญิงขึ้นหน้ามา one two three two two three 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 two three four two three ดีมากดีมากแต่แล้วเอาเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่มาเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่เดี๋ยวเวียนไปไปหาน้องโก้เลยค่ะหาน้องโก้เลยค่ะเดี๋ยวเวียนไปเดี๋ยวเวียนไปจะได้เสร็จแล้วเวียนมาหาต้านะ โอเคพร้อมกันนะคะ ยกเลยยกศอกขึ้น โอเคพร้อมนะคะ four ผู้หญิงถอยขาซ้ายนะคะผู้หญิงถอยขาซ้าย ผู้ชายก้าวขวา four five six ไปค่ะ one two three two two three three two three four ต่อไปผู้หญิงขึ้นหน้าค่ะผู้ชายถอยขวาผู้หญิงขึ้นซ้าย one two three ขึ้นขวา two two three ขึ้นซ้าย three ไม่เป็นไร two three ครั้งหนึ่ง four two three ใช่ต่อนะก้าวแยกเชียวมาต่อเลยค่ะต่อเลยใครมาหาหนูมีไหมอ่ะยังไม่มีงั้นหนูเป็นผู้หญิงก่อนพร้อมนะ